สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้องมาก็มาพ้อง มาพ้อ มาพ้อกับช่องอ้ายฟูอีกเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับผมชื่อมาร์คครับ
อ่า มื้อนี้ก็อยู่กับน้องมาเนาะพอดีเลิกเรียนมาพอดีพี่น้องเลย มื้อนี้ได้
ตำ
ตำ ดองแดงพี่น้อง ตำดองแดง เอ๊ะ ตำดองแดงใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึกเนาะพี่น้องนะเบิ่ง
โอ้เยอะมาก
ใส่ละตัวดองแดง
น่ากินมาก
นี่ตัวดองแดงพี่น้อง
โอ้ดองแดง
นี่ดองแดง นี่พี่น้องเอ้ยดองแดง
อิสับปัด
ตำดองแดงใส่หมึกใส่กุ้งเนาะพี่น้อง
อืม
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยนัวน้ำปลาแดกอีกคือเก่า
น่าจะอร่อยอยู่นะ
สุดยอด
ไป กินกันเอาข้าวเหนียว
ผักแก้มก็ได้ ผักกรอบพี่น้องผักกรอบกับบักพริกอีกคือเก่าเลยครับบักพริกอิหยังบักพริกหวาน
กินกันก็
แคบหมูน้ำพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวเออมีข้าวเหนียวน้ำ มาเลยพี่น้อง แซ่บๆก็อ้ายฟูกราบขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งมาแย่งเนาะพี่น้องเขามา ติดตาม เขามากดไลค์เขามาติดตามเป็นกำลังใจให้อ้ายฟูนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดที่ เขามาเบิ่งมาแย่งว่าท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องก็ขอฝากให้ด้วยครับพี่น้อง ทั้งเพจ Facebook อ้ายฟูพาสวบกับช่อง YouTube อ้ายฟูพาสวบเนาะพี่น้องเนาะ ฝากให้ด้วยครับผม มาแซ่บๆกับอ้ายฟูเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่
อร่อยฮะ
ดองแดงพี่น้องเอ้ย ตัวดองแดงดองแดงก็คือ ข้าวปุ้นเส้นใหญ่ครับพี่น้อง ข้าวปุ้นเส้นใหญ่คือข้าวหลอดซองนี่พี่น้องแต่ว่าแซ่บหลาย อืม กินเลย
อืม
แซ่บไหม ได้บักพริกหวานคือเราพี่น้อง ห้วยเม็ดปลากระถินบอกพี่น้องนะ เม็ดปลากระถินเม็ดสตอเนาะพี่น้อง
โอ้กุ้งเด้งๆเลย ไอ้กุ้งเด้งๆเลย
เอาเม็ดปลากระถินลงไป
อืม
ดองแดงมึกกุ้งพี่น้องนะ โคตรพริกปลาร้าเดือด <laughs> เบิ่งน้องแดงพี่น้องเลย ใส่กันทันทีเลยน้องแดง อืม ต้มหลายแห้งพี่น้องเลย เต็มถาดอย่างนี้เลยตัวหัว กินพัดบอลเนาะสองคนก็น้องมาเนาะ หมดไหมน้องมาร์ค หมด แน่ใจ <laughs> จัดไปเหอะ <laughs> จัดไปพี่น้อง น้องมากว่าหมดเนาะครับเนาะ เบิ่ง มาได้ตากล้อง อืม นัวแห้งพี่น้อง ตำ เส้นดองแดงนะครับใส่ผักบุ้งไทยลวกนะพี่น้อง มึกกุ้ง ห้อยเม็ดกระถินพี่น้องเอ้ย มีมะเขือเทศหน่อย อืม ของแซ่บพี่น้องผมมัก พี่น้อง <laughs> เหมือนเดิม ใส่ดองแดงเลยพี่น้องเลย อืม นัวอย่างนี้พี่น้องเลย อืมใส่กุ้งพี่น้อง ตำเองเลยพี่น้องเลย อันนี้เฮ็ดเองเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดเอง จัดไปแบบนัวๆเผ็ดๆเลยพี่น้องเลย จัดไปแบบเต็มที่เลยกุ้ง เห็นน้องแดงพี่น้องนะ ซอสแคบหมูอ่ะ อร่อยไหมลูก เผ็ดไหม จัดเลยพี่น้องเลย ไม่ต้องเบาหลาย <laughs> อืม อืม มีเม็ดผักเกษตรใหญ่นะพี่น้อง ผักเกษตรใหญ่กับบักสตอเฮ้าเลยพี่น้องนะ โคตรแซ่บ นัวสุดๆเลยพี่น้อง ระบบไอ้ฟูเข้าครัวเราไม่ต้องห่วงหรอกพี่น้องเอ้ย เรื่องรสชาติความเผ็ดความนัว <laughs> ความเผ็ดนี่จะเดือดดงเลยพี่น้อง
อืม
แซ่บหลาย ยอดพี่น้อง ตำลงแดง จัดไปเลยนัวนัวนัว จัดเลยพี่น้อง เต็มที่ แซ่บแห้งพี่น้องเลย หมดบ่หมดก็จะว่ากันเด้อพี่น้องตำหลายแห้งเลย อื้อหือ เป็นปลากระถินนำไปพี่น้อง คือแบบ ที่เด็ดที่เด็ด อืม ใส่เกลือเทศแล้วที่นี่ครับ เกลือเทศหน่อยนะ จัดไป อืม ยอด ใส่พริกไป สี่สิบกว่าเม็ดพี่น้อง บ่เผ็ดปานใดเพราะ กินได้อยู่พี่น้องเอ้ย ใส่พริกแห้งกับพริกสดเป็นพริกแห้งกับพริกสดเนาะ บ่ได้ตำให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย กินอยู่ในห้องคือว่าบรรยากาศฝนตกพี่น้องฝนตก ว่าสิตำให้พี่น้องเบิ่งแม่บ้านเราไปรับเด็กน้อยพอดีพี่น้องเอ้ย ไปรับเด็กชายมาร์คพอดี <laughs> ไม่เป็นไรครับตอนเฮ็ดพี่น้อง บักพริกยักษ์ ดองแดง ยอด จัดปรุงนะ เฮ็ดจังไดวะที่วะ อื้อหือ ได้การ สุดยอดพี่น้อง หลายแห้งพี่น้องหลายแห้ง เบิ่งดองแดงดินดองแดงดองแดง อืม ต้มน้ำปลาแดกพี่น้อง เดี๋ยวนะ โอ้ นัวคักนัวแน่พี่น้องเอ้ย ไปบ่เชื่ออ้ายฟูลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเอ้ย ลองแดง ตำดองแดงดองแดงหมึกกุ้งพี่น้อง <laughs> อ้าพระเจ้า ทั้งเผ็ดทั้งนัว อยู่น้ำหมองเดียวกันพี่น้อง กุ้งกับตัวใหญ่เด้งพี่น้อง เหงื่อไหลตามตามไปคือเราพี่น้องเฮ้ย ผู้ใดจะบ่เคยลองกินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลีเลยอ้ายฟูบ่ตัว ตำด้องแด้ง ใส่หมึกกุ้งพี่น้อง ตัวแดงๆคือเขาเราซ่อง ข้าวปุ้นเส้นใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม เส้นด้องแดงครับพอดีเลยพี่น้องโมมลึดโมมลึด อืม ปลาเดี๋ยวแคบหมูกับกรอบพี่น้อง นั่นโอ้ยว่าแล้วตัว ผู้ใดอยากนำเนาะพี่น้องว่า มาเลยพี่น้องอยากครับมาหาอ้ายฟูรถ <laughs> จับเนื้อดองแดงพี่น้อง มากินไก่ฟูเลยมามามา มาสร้างวายเนาะ จัดจานได้ใจพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ที่เขามาเบิ่งมาแย่งมากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้ายฟูนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับผู้ใดที่ เขามาเบิ่งมาแย่งบ่ทันกดไลค์กดแชร์ก็ขอฝากให้ด้วยครับ ฝากช่อง ทางเพจ Facebook อ้ายฟูพาสวบกับช่อง YouTube อ้ายฟูพาสวบเนาะพี่น้อง ฝากให้ด้วยครับผม <laughs> เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ